10 กรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 168 ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณสวัสดีครับ ขอต้อนรับนักสะสมทุกคนทุกท่านนะเข้าสู่ ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 10เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 168สวัสดีฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสมระดับมืออาชีพมีไหม มือระดับปานกลางหรือไม่ก็พี่ๆน้องๆที่ เริ่มมาเป็นนักสะสมระดับมือใหม่ๆมือต้นๆป.ปลาสวัสดีกันทุกคนเลยรวมถึงพ่อค้าแม่ขายฮะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพรองหรือว่าอาชีพหลักก็แล้วแต่ฮะอะไรก็ได้ทำแล้วที่รู้สึกดีไม่ทำให้จิตใจเราแย่โอเคฮะอาชีพที่ดีดีทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมฮะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดขายเหรียญกันดีกว่าขายเหรียญกันดีกว่า ขอบคุณทุก EP ที่ผ่านมาเนาะ EP ที่ผ่านมาเมื่อวานท่านผู้ชมฮะป.ปลาฝากขอบคุณราชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยนะป.ปลาฝากขอบคุณย้อนหลังไปถึงนักสะสมทุกคนเลยวันนี้ยังอยากได้กันอยู่ไหมนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปัน วันนี้อากาศร้อนมากท่านผู้ชมฮะด้านนอกนะร้อนเข้ามานั่งด้านในดีกว่าฮะหลบแดดมาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะนานแล้วท่านผู้ชมฮะเราไม่ได้นำเหรียญ2บาทมาแบ่งปันนะไม่ได้มาแบ่งปันไม่ได้มานำเสนอกันท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ2บาทที่ระลึก สภาพเก่าเก็บกับไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บกับไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะประมาณนั้นแหละนะโอเคเนาะใครอยากได้ฮะเรามีกันอยู่7 วาระไม่ซ้ำเนี่ยใช่ไหม1 1 2 3 4 5 6 7 7วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่3ชุดท่านผู้ชมฮะนะมีกันอยู่3ชุด บางเหรียญเขาก็อาจจะดูแบบว่าเก่าเก็บด้วยท่านผู้ชมฮะแล้วก็รู้สึกจะเป็น จะตกสภาพผ่านการใช้งานบ้างไหมป่าก็ไม่ดูแล้วก็ท่านผู้ชมฮะแทบจะน้อยมากเลยเพราะจะเป็นเหรียญที่มีน้ำเงาจับกันอยู่เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะใช้คำว่าเหรียญเก่าเก็บกันเนาะ EP นี้เนาะท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่7วาระไม่ซ้ำ ชุดละถูกมากท่านผู้ชมฮะ90 บาทต่อชุดเทียบกับป่าว่าจะขาย100 กว่าเลยซ้ำนะจริงป่าอยากจะขายราคาสูงเขาท่านผู้ชมมาบางพื้นที่เนี่ยเขาขายเหรียญหนึ่ง15 บาท20 บาทนะไม่ผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะแต่ป.ปลาเสียดายป.ปลาทำราคาแบบนี้ไว้แล้วตั้งนานตั้งแต่เริ่มแรกเลยไงไอ้ครั้นจะไปขาย เหมือนที่อื่นๆเนี่ยป.ปลาเกรงว่านักสะสมจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโอกาสหน้าท่านผู้ชมว่าโอกาสอนาคตต่อไปราคาอาจจะขึ้นสูงกว่านี้นะฮะเพราะป.ปลานั้นขายค่อนข้างจะราคาถูกอยู่เนาะป.ปลาบอกถึงอนาคตเฉยๆท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้ฮะชุดละ90 บาท7วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่3ชุด1ชุด2ชุด3ชุด7วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ2บาทที่ระลึก หลังจากนั้นท่านผู้ชมยังมีกันมาเรื่อยๆเราก็แบ่งปันกันเรื่อยๆสำหรับเหรียญ1บาทเราหงกับเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วเหรียญละ25บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานหายากกว่าผ่านการใช้งานอย่างแน่นอนอ่ะใครเอาไปจำหน่ายขายต่อได้เกินราคา25บาทปาก็ ยินดีต้อนรับเข้ามาเลยท่านผู้ชมนะลองเอาไปแบ่งปันดูท่านผู้ชมนะก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานราคาก็ค่อนข้างจะสูงกว่าผ่านการใช้งานอยู่แล้วแหละเนาะอ่ะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบจริงๆเนี่ย25บาทถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพของเหรียญที่ผลิตออกมาหลายปีแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานประปาว่าไม่แพงเราก็มาช่วยกันท่านผู้ชมฮะนะช่วยกันผลักดันราคาเหรียญขึ้นไปบ้างคนขายเขาจะได้ขายเหรียญราคาสูงเนาะโอเคนะฮะจบจากเหรียญ2บาทเหรียญ1บาท2ปีพศนี้ไม่ผ่านการใช้งานเราลงมาดูด้านล่างท่านผู้ชมฮะครุฑเฉียงสภาพ ผ่านการใช้งานแต่ว่าอ่ะดูที่ขอบแล้วก็ลวดลายเขายังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะแบบนี้แน่นอนฮะโดนเหรียญละ25บาท นะถามว่าตำหนิขอบบิ่นมีบ้างไหมท่านผู้ชมมีแน่นอนแต่ว่าค่อนข้างจะมีน้อยแตกต่างกว่าสมัยก่อนที่ปาได้มาอ่ะแต่วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เข้ามาก็อาจจะแย่กว่านี้ก็มีเนาะวันนี้ฮะสภาพเป็นใจอ่ะเหรียญละ25บาทเหรียญละ25บาทปาไม่มั่นใจว่าปาจับมาวางเนี่ยมีคนจองไปหรือยังท่านผู้ชมว่าปาไม่มั่นใจโอเคเนาะก็จึงเสี่ยงกันเอาเหรียญละ25บาทหากสภาพแย่ก็จะเป็นเหรียญละ15บาท20บาทถ้าสวยกว่านี้ก็30 40 50ไม่ผ่านการใช้งานดีๆไม่ได้เป็นร้อยเลยท่านผู้ชมฮะอาจบจากคุดเฉียง เราลงดูท่านผู้ชมฮะ5บาทที่ระลึกหากครบทุกวาระท่านผู้ชมฮะในชุดของเขาครบชุดเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงถึงแม้ว่าจะ drop ลงมาบ้างชุดหนึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่ำสักเท่าไหร่อ่ะวันนี้ท่านผู้ชมฮะเรามีกันแบบไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองยังจับอยู่ท่านผู้ชมฮะดูนะฮะน้ำทองยังจับอยู่ เรามีกันอยู่ราวๆสัก10วาระท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่มีน้ำทองจับอยู่แสงไฟอาจจะส่องโดนตลับบ้างแต่ว่าดูเนื้อในให้เป็นท่านผู้ชมฮะนะง่ายๆเลยทุกเหรียญมีน้ำทองจับอยู่นั่นหมายความว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะอยู่อินทรีย์ค่อนข้างจะโอ้โหเกือบ 100% เลยท่านผู้ชมฮะจะบอกว่า 100% ก็จะหาปลา <laughs> โอเคเนาะเกือบจะ 100% ลองสังเกตดูนะฮะนี่คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเนาะอย่างน้อยๆใน10เหรียญ10วาระตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองก็แตะอยู่ประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้ปาขายไม่ครบชุดนะท่านผู้ชมฮะ ไม่ครบชุดแต่มี10วาระไม่ซ้ำสภาพไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองจับท่านผู้ชมฮะขายคุณภาพเหรียญใหม่ขายคุณภาพเหรียญใหม่ชุดนี้10วาระไม่ซ้ำ350ท่านผู้ชมฮะ350นะน้ำทองจับเนี่ยท่านผู้ชมฮะระดับ5บาท10บาท20บาทที่ลึกเนี่ย เหรียญหนึ่งวาระหนึ่งไม่ใช่ในน้อย10นะฮะท่านผู้ชมนะ ทั่วไปอาจจะขายเป็นเหรียญละ100เหรียญละ80 90นึกออกไหมฮะเนาะอ่ะวันนี้เรามาในนามเป็นช่องรับซื้อเข้าขายออกท่านผู้ชมฮะนะ ชุดนี้350ที่จริงป่าก็จะขายชุดละ500ด้วยซ้ำนะ ที่จริงนะท่านผู้ชมดูสีสันนะฮะดูก่อนนะน้ำทองจับกันอยู่แต่เนื่องด้วยช่องของปอปานั้น เคยขายยกชุดไปก็เคยท่านผู้ชมอะชุดหนึ่งก็ประมาณ 2,000 1,800 1,500 โอเคเนาะ อ่ะไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้ไม่มีเหรียญเด็ดนะเรามีกัน10 วาระไม่ซ้ำน้ำทองจับแน่นตึ๊บเลยท่านผู้ชมฮะชุดนี้350ใครไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยท่านผู้ชมฮะเขาสวยนะสำหรับนักสะสมที่เก็บไปสะสมเนาะแล้วก็ไปรอวาระอื่นเพิ่มเติมไปอีกอ่ะ350ชุดนี้5 บาทที่ลึกน้ำทองจับนั่นหมายความว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานขั้นแทบจะขั้นเทพแล้วท่านผู้ชมอ่ะ350 10 วาระไม่ซ้ำปื๊ดดูเอาท่านผู้ชมอ่ะจบเนาะ350หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีเหรียญ25 สตางค์ปี30เนาะหลายคนถามคุณปาไม่เอาปี51 52 44 40มาขายบ้างท่านผู้ชมฮะปายังไม่เคยมีเข้ามาเลยแล้วปาก็ไม่ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อถี่ยิบด้วยเอาใครที่มีนะปี51 52 44 42อ่ะรูปแบบพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองนะก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาเนาะโอเคไหมอ่ะอย่างปี42กับปี44เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเริ่มกันระดับ 2,000 2,500 3,000 ไปจบที่ 4,000 นั่นแหละท่านผู้ชมโอเคไหมหรือจะ 3,000 ระยะนี้ยังไงปาไม่มั่นใจหากไม่ผ่านการใช้งานเอาละใครที่มีปี42 44 51 52ก็ลองส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาดูแต่ว่าวันนี้เรามาขายมาซื้อกัน25 สตางค์ปี30ก่อนอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ50 บาทนะสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าผิวเดิม นะผิวเดิมไม่ทันขัดไม่ทันลงน้ำยากันแน่นอนเลย2เหรียญนี้โอเคฮะเป็นผิวเดิมๆเหรียญละ50 บาทโอเคเนาะตามสภาพฮะราคาใครอยากได้ฮะปี30เรามีกันอยู่2เหรียญ หลังจากนั้นเราเลื่อนมาดูท่านผู้ชมฮะ กรมศิลปากรฮะเหรียญละ70 บาทเรามีกันอยู่2เหรียญใครไม่มีวาระนี้ไปใส่ในชุดก็ลองดูท่านผู้ชมฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะโอเคเนาะหลังจากนั้นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะพระชนมายุเท่าไหร่84 พรรษาใช่ไหมเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะเขาผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วท่านผู้ชมเหรียญละ60 บาทนะเขาผ่านการใช้งานนะแต่ว่าก็หาค่อนข้างจะเห็นพบเจอได้ยากนะท่านผู้ชมเนาะพบเจอได้ยากอยู่เหรียญเนี่ยวาระเนี่ยอ่ะผ่านการใช้งานเหรียญละ60 บาทโอเคไหม60 บาทโอเคท่านผู้ชมมาจบละไปเลยต่อไปลายเสือ100 บาทลายเสือ100 บาทเราเหลือกันอยู่เหรียญเดียวไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกเนาะอ่ะ10 บาทนิกเกิลที่ระลึก เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมโอเคไหมฮะ หลังจากนั้นเรามาดูเสด็จ2เหรียญนี้เป็นวาระเดียวกันเสด็จเหมือนกันแต่ว่าสภาพ จะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะโอเคฮะเมาเหลือง ราวๆสัก120 บาทเหรียญนี้ แจ่มท่านผู้ชมไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าที่120กับ100 150เนี่ยท่านผู้ชม นะปอปาเล็งถึงเนื้อในทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วแหละเอาง่ายๆเลยนะเหรียญนี้เขา drop กว่านิดนึงเขา drop กว่านิดนึงท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ก็เลยไม่ผ่านการใช้งานก็มีสีผิวเดิมจับแน่นปื้อเลยเหมือนกันท่านผู้ชมฮะนะโอเคฮะ120เหรียญนี้สภาพแน่นกว่าทางด้านหน้าด้านหลังประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมปอปาก็เลยตั้ง150 บาทสูงสุดเหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะนะเขาสวยกว่าสวยแบบ ยังไงดีอะ เกือบ 100% นะอะ150 บาท120 บาทไปกันเลยฮะมีกันอยู่2เหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครเป็น1ใน16วาระของเหรียญ1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะต่อมาเรามาดูแถวต่อมาเป็นแถวสุดท้ายในรายการวันนี้ท่านผู้ชมฮะหรือยังท่านผู้ชมเรายังมีให้อีกโทษทีท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ20 บาทนิกเกิลท่านผู้ชมฮะที่ผลิตออกมา 300,000 เหรียญเรามีกันอยู่3วาระเหมือนเดิมท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะมีนักสะสมส่งเติมมาตอนปอปาให้โปรโมชั่นไปหลายคนว่าเอ้ยทำไมคุณปอปามีแบบนี้มาขายท่านผู้ชมฮะนักสะสมส่งมาพร้อมกันรู้สึกว่าวาระหนึ่งจะมาประมาณ200กว่าเหรียญนึกออกไหมท่านผู้ชมฮะทั้งหลังไมค์ด้วยทั้งหน้าไมค์ด้วย ตกอยู่กับปอปาไม่ใช่น้อยเหรียญเพราะปอปาโปรโมชั่นเป็นไงตอนนี้20 บาทก็ยังโปรโมชั่นอยู่นะฮะนะวันนี้ยังโปรโมชั่นอยู่โอเคไหมฮะ ใครมีส่งได้นะยังโปรโมชั่นอยู่นะราคายังสูงกว่าราคาธรรมดาอ่ะทีนี้มาพูดถึงตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะนี่คือสำนักนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชมฮะผลิต 300,000 เหรียญ 300,000 เหรียญเนี่ยปาจัดเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากท่านผู้ชมฮะนะ ของเหรียญ50ของเหรียญ20 บาทที่ระลึกอ่ะสำนักนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่2เหรียญพอมาตรงนี้ก็ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รู้สึกจะมีอีก2เหรียญแล้วก็กรมทางหลวงท่านผู้ชมฮะเรามีกันอีก4เหรียญโอเคไหมท่านผู้ชมฮะผลิต 300,000 เหรียญทั้งนั้นเลย3วาระเนี่ยก็ง่ายๆว่าจะหายากอยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะนะอนาคตยิ่งจะหายากเขาใหญ่ยิ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมฮะต่อไปก็ต้องหายากอยู่แล้วตามวันเวลาอ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ100 บาทเหรียญละ100 บาทอ่ะใครไม่เข้าใจยังไงไปคุยกับแอดมินได้นะฮะท่านผู้ชมไปคุยกับแอดมินได้นะฮะต่อมาแถวสุดท้ายปิดรายการนี้ท่านผู้ชมฮะปิด EP นี้ ทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญ5 บาทไม่ผ่านการใช้งานสังเกตดูตรงนี้นะครับแต่ว่าสภาพเขาอาจจะแตกต่างกันตรงขอบบ้างอะไรบ้างทั้ง3เหรียญนี้เป็นครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานสภาพก็ต้อง drop กว่ากันแน่นอนถ้าดูรายละเอียดกันจริงๆอ่ะปอปาดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วปอปาตั้งไว้3ราคาเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะแน่นอนฮะ100 110 บาท120 บาทสภาพไม่เท่าเมื่อวานนะท่านผู้ชมสภาพไม่เท่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวานสภาพดีกว่ารู้สึกจะอยู่ที่ถึงใส่100เกิน120ด้วยเมื่อวานนี้นี่ปะปาขายตาม สภาพผิวของเหรียญจำไว้นะท่านผู้ชมนะช่องของปะปานั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็จริง เหมือนกันก็จริงปีเดียวกันก็จริงไม่ว่าจะรับซื้อเข้าประเมินรับซื้อเข้าหรือขายออกไม่ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ปะปา ไม่ทำเป็นราคาเดียวกันนะฮะพอสภาพผิวเหรียญต้องส่องต้องตรวจดูเท่าที่จะมีเวลาและทำได้ท่านผู้ชมฮะวันนี้อ่ะปะปามีไม่ผ่านการใช้งานอยู่3เหรียญแต่ว่าไม่ผ่านการใช้งานสภาพผิวเขา drop กว่ากันสูงกว่ากันฉะนั้นทั้ง3เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้100 บาทไม่ผ่านการใช้งาน110 บาท120 บาทโอเคไหมหลายคนจะได้เข้าใจว่าอ๋อเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยนะคุณปะปาเขาประเมินเหรียญต่อเหรียญเหมือนกันท่านผู้ชมฮะไม่เชื่อลองดูเหรียญรับรองฮะมีเขามีโครงมีตำหนิมี จุดมีลาเนี่ยแตกต่างกันนะแน่นอนเหรียญต่อเหรียญไม่เชื่อลองดูท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะไม่ผ่านการใช้งานทั้ง3เหรียญแต่ราคาแตกต่างกันเข้าใจเนาะ100 110 บาท120 บาทท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นเรามาดูชุดละ220ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญตระกูลชุด5 บาท <laughs> ปะปาเรียกเหรียญตระกูลชุด5 บาทท่านผู้ชมฮะจำได้เนาะเราจัดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ สภาพผ่านการใช้งานแต่ว่า ขอบถ้าภาพรวมและขอบเขายังได้ท่านผู้ชมฮะนะ ขอบเขาทั้ง4เหรียญเนี่ยยังได้อยู่สวยอยู่แล้วกลางเหรียญก็ลวดลายยังชัดเจนอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะลวดลายยังชัดเจนอยู่โอเคไหมฮะชุดนี้220 บาท220 บาท หลายคนอย่าไปจำนะฮะท่านผู้ชมฮะ FC หลายคนปะปาไม่อยากให้จำตรงที่ปะปาเคยขายออกชุดละ150 170 180 190สภาพผิวเหรียญเขาอาจจะแตกต่างกันไป แล้วที่สำคัญบางเวลาบางวันบางเดือนท่านผู้ชมฮะช่องของปะปารับเหรียญมาอาจจะราคาไม่เหมือนกันนึกออกไหมฮะบางครั้ง ปะปาก็ต้องขายราคาสูงขึ้นมาอีก แต่ก็ต้องอยู่ที่สภาพผิวของเหรียญด้วยโอเคเนาะ หลังจากจบชุดละ220 บาทสภาพผ่านการใช้งานแต่สวยท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญร5ตราแผ่นดินเอาเหรียญร6เหรียญนี้ก่อนท่านผู้ชมมาไม่ต้องบรรยายนานสภาพเขาผ่านการใช้งานนะ1 สลึงปี2462ช้างร6เหรียญนี้ไปเลยท่านผู้ชมมาตามสภาพเหรียญละ150 บาทเนื้อเงินโอเคไหมเหรียญนี้150 บาทดูก่อนปื๊ดนะลวดลายเขาค่อนข้างจะไม่คมชัดเท่าที่ควรก็แบบนี้ท่านผู้ชม150 บาทปาวางไว้เลยนะฮะ1สลึงช้าง3เสียน2462ท่านผู้ชมฮะปกติก็พบเจอกันได้ง่ายอยู่แล้วนะถ้าสภาพสวยนะเต็มที่เขาก็ขายกันระดับ300 500นั่นแหละแต่ว่าของเราสภาพแบบนี้โอเคไหมปาขายออก150 บาทแน่นอนฮะถ้ารับเข้าสภาพนี้ก็จะราคาก็จะต่ำกว่านี้อยู่แล้วโอเคไหมเรามาถึงเดือนสุดท้ายสำหรับรายการ EP นี้ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบมีรอสอเป็นรอสอ121พิมพ์ใหญ่ท่านผู้ชมฮะหลายคนคงอยากรู้ว่าพิมพ์ใหญ่คืออะไรพิมพ์เล็กคืออะไรเดี๋ยวปอปาจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังในคลิปต่อไปเนาะอันนี้เป็นเหรียญร5ตราแผ่นดินฮะพระบรมรูป รัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะ ผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะผลิตออกมาจากเนื้อเงินรอสอ121ที่จริงท่านผู้ชมฮะลายลักษณ์อักษรเนี่ยด้านหน้าด้านหลังยังใช้ได้อยู่เลยฮะท่านผู้ชมฮะเสียอยู่อย่างเดียวขอบ <laughs> เสียที่ขอบอย่างเดียวตัวอื่นปลาไม่ตำหนิเลยถ้าขอบหายเม็ดไข่ปลาก็ไปด้วยไม่ว่าจะรับซื้อเข้าหรือขายออกราคาย่อม drop กว่าเดิมเป็นอย่างแท้แน่นอนท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเขามีขอบครบอยู่เห็นไหมฮะลายลักษณ์อักษรลวดลายเขายังสวยอยู่นะก็จางไปตามสภาพผ่านการใช้งานแต่เสียอย่างเดียวด้านหลังเขาขอบหายไปฉะนั้นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าหากขอบไม่หายโดนแน่ฮะ1,200 1,200 1,300 1,400ท่านผู้ชมฮะมีรอสอเข้าใจเนาะแต่เสียดายมากท่านผู้ชมฮะขอบด้านเดียวหายไปคือด้านหลังฉะนั้นเหรียญนี้อ่ะ750 บาทปอปาตั้งด้านหลังด้านเดียวเลยนะฮะให้ดูตำหนิด้านหลังแล้วค่อยจับท่านผู้ชมฮะ750 บาทโอกาส ใครจะได้ไปมีเหรียญเดียวฮะถ้าดูตรงตัวหนังสือแล้วก็รอสอนี่ชัดเจนมากเลยนะไม่มีบุบมีเบี้ยวไม่มีหายไปเลยนี่สำหรับรอสอ121โอเคไหมเสียที่ขอบดูเอาท่านผู้ชมฮะนะจากราคา 1,200 1,300 เหลือ750 บาท750 บาทท่านผู้ชมฮะปาให้ไปเลย750 บาทเดี๋ยวนี้อ๋อรอสอ121ท่านผู้ชมฮะ1 บาทบาท105ตราแผ่นดินรส121ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้โอเคเนาะปกติจะโดน 1,200 1,300 1,400 แต่วันนี้ขอบหายไปท่านผู้ชมฮะขอบหายไปอย่างเดียวเม็ดไข่ปลาหายไปจุดที่2ปาก็เลยให้ไปในราคาเหรียญละ750 บาทเท่านั้นเองวันนี้ปอปาอาจจะพูดขาดขาดขาดเขินๆท่านผู้ชมฮะปอปาตื่นดึกเกินไปแล้วก็นอนน้อย <laughs> กว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนตื่นก็ประมาณเราสักตีหนึ่งตีสอง หนึ่งนอนชั่วโมงหนึ่งก็มีท่านผู้ชมอะนอนชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็มีบางครั้งไม่ได้กังวลเลยมากท่านผู้ชมอะแต่ว่าสงสัยจะอากาศร้อนด้วยอบอ้าวด้วยบวกกับ ยังไงดีอะท่านผู้ชมอะน่าจะอายุมากแล้วเนาะก็คงไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นแล้วล่ะอ่ะนอนกันอิ่มน้ำสำราญแต่คนที่อายุมากแล้วก็จะนอนชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ภาวะตื่นบ้างอะไรบ้างป่าก็เลยมานั่งอยู่ในห้องอยู่กับงานไปเลยเนาะนอนชั่วโมง2ชั่วโมงฮะตอนวันไม่ไหวก็งีบหลับไปอ้าวแล้วมันเรื่องอะไรฮะท่านผู้ชมฮะเอาเรื่องนอนของป้ามาเล่าให้ FC ฟัง <laughs> ปอปลามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะใน EP ที่ 168 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายตอนอวสานของ EP นี้ในวันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ.
2566 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะไม่ว่าจะเป็นนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญนักสะสมที่เข้ามาสอดส่องว่าป.ปลาซื้อเหรียญอะไรขายเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะสำหรับบรรดาชาวนักสะสมที่ขายเหรียญแล้วก็ฝากขอบคุณ บรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงเข้ามาชมเพื่อศึกษาหาความรู้เนาะบางคนบางท่านเขาก็ไม่ได้อยากซื้ออยากขายเหรียญก็คือบางครั้งคนเราชอบไม่เหมือนกันแต่อาจจะชอบดูป.ปลาก็ยินดีด้วยนะฮะที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนทางช่องของป.ปลาท่านผู้ชมฮะนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดติดตามท่านผู้ชมฮะจะได้รู้ช่องของป.ปลาซื้อขายเหรียญแบบไหนโอเคเนาะคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ